ยอดเขาพญาเดินธง โอ้สวยมากครับ นี่มากรถ ทางรถไฟลอยน้ำนะครับนั่นนะ เดี๋ยวตาจะขยายดูนี่คือบริเวณจุดชมวิวนะครับ ดูข้างล่าง ไม่กลับบ้านที่แรกว่าจะกลับบ้าน โอ้โห ลมแรงมากหนักมากพัดเหมือนอย่างกับเสียงฝนตกครับ พัดแรง เราจะไปนอนชมดาว บนเขาพญาเดินธง คงจะเจอฝนอีกแหละดูแล้วอะ นอน3 คืนเจอฝนทั้ง3 คืนนี่คืนที่4น่าจะถึงแล้วนะครับ จุดจอดรถจักรยานยนต์ จุดชมวิว ยอดเขาพญาเดินธง โอ้สวยมากครับ รถไฟลอยน้ำอยู่ข้างล่างครับ เห็นหมดเลยครับนี่บริเวณ วิวทิวทัศน์ทั้งหลาย รถทางรถไฟลอยน้ำนะครับนั่นนะ เดี๋ยวตาจะขยายดูโอ้มันสวยเหลือเกิน เดี๋ยวดูโน่นรถไฟลอยน้ำที่เราไปเมื่อกี้นี่นะครับ ตอนพากลางเลย เมื่อสักครู่นะครับนี่ครับ โน่นเลย ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาพญาเดินธงนะครับ เรามองมาข้างล่างเห็นหมดเลยเมือง อันนี้รถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักนู่นนะครับ เราวิ่งมา เห็นไหมวันนี้เราจะเห็นหมดเลยครับนี่คือบริเวณนี่คือใน บริเวณวัดเขาพญาเดินธงนะครับ แต่เขาไม่ให้นอนในนี้นะไม่กางเต็นท์ในนี้ ดูบรรยากาศ เขาพญาเดินธงนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากครับเห็นทิวทัศน์ ขึ้นมาข้างบนแล้วเห็นเมืองลพบุรีมองเห็นเขื่อนป่าสัก เดี๋ยวจะพาไปชมวิวนะครับ เขาพญาเดินธงขึ้นมานะครับเป็น พระรูปแรกที่ขึ้นมาสร้างวันนี้ นี่ครับหลวงปู่ วัดเขาพญาเดินธงด้านหลังนะครับ นนรถไฟลอยน้ำ รถไฟลอยน้ำครับตรงโน้น ยาวไปนู่นครับ ก็ได้จะยินเขาพูดกันเราก็เห็นละ ดู เส้นทางรถไฟลอยน้ำนะครับ ข้ามไปถึง3ช่องนู่น นี่ก็เป็นป่าไผ่ ในบริเวณวัดนะสวย ครับวันนี้เรา ก็จะนอนที่เขาพญาเดินธงนะครับนอนในวัด เพราะได้ขออนุญาตหลวงพ่อไว้แล้ว คิดว่า ไม่กลับบ้านที่แรกว่าจะกลับบ้าน ถ้ากลับก็คงมืดอ่ะ เลยขออนุญาตนอนในวัดนี่แหละนะ วันนี้อยู่คนเดียว กับข้าวนี่สั่ง กะเพรามา เพื่อนกลับหมดแล้วนะเรา ก็อยู่อย่างง่ายๆนะกางเต็นท์แล้วนี่ ตรงนู้นเช้าขึ้นมาก็จะได้ดูไปดูวิวตรงนู้นได้ บางเช้าอยากจะดูวิวแค่นั้นเองครับดูแล้ว แต่ตอนนี้ก็ได้หลวงพี่ช่วย เรามาคนเดียวก็ไม่รู้จะไปนอนยังไงเมื่อกี้ไปข้างนอกก็ไม่มีใครเลยครับ เงียบกริบ <laughs> นอนคนเดียวแล้วก็ เนี่ยห้องน้ำอย่างนี้แล้วก็คืนเข้าห้องน้ำบ่อยครับบางที ผัดกะเพราไข่ดาวจบ คนเดียว นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับบนยอดเขาพญาเดินธง ซึ่งเรามองไปเห็นเขื่อนป่าสักครับ เห็น รถไฟลอยน้ำ เห็นชัดเจนตอนนี้ไม่มีแดดแล้วครับ มืดแล้ว ครับตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศอย่างลมครับเป็นลมแรง ดูลมดูยอดไผ่ ยามค่ำแล้วครับเนี่ย ช่วงนี้6 โมง นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นซุ้มป่าไผ่ ครับนี่คือ ยามค่ำคืน ประมาณ2 ทุ่มนะครับ ตรงข้างหน้านี่คือบริเวณ รถไฟลอยน้ำนะครับ ดาวบนดินนะครับ ดู นี่เราอยู่ข้างบนนะเรามองเห็นข้างล่างหมดเลย กับเช้านี้บรรยากาศที่เขาพญาเดินธง ที่วัดเขาพญาเดินธงครับลมแรงมาก ก็บอกลมหนาวเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ตะวันจะขึ้นแล้วนะครับ นี่ขนาดลมเบาแล้วนะครับเนี่ยเมื่อคืนนี้โอ้โห ลมแรงมากหนักมาก พัดเหมือนอย่างกับเสียงฝนตกครับ เมื่อคืนนึกว่าฝนตกปรากฏว่าไม่ใช่ ลมแรงมาก คนเดียวครับ เมื่อคืนนอนคนเดียว นั่นนะครับรถเชฟ จอด คนเดียวนอนคนเดียว สวยครับ ขึ้นมาแล้วจะเห็นทิวทัศน์บนเขื่อนป่าสักทั้งหมด นี่ก็อีกมุมนึงนะครับบนเขาพญาเดินธง มุมนี้ก็ ลมแรง เช้าตะวันจะขึ้นแล้วนะครับ ตะวันขึ้นอันนี้แน่นอน โอ้ ดูลม ลมตรงนี้มันดังเลย ต้นไม้ตัวนี้ลมแรงดัง ลมข้างนอกยังแรงอยู่เลย อาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับแต่ลมแรงก็บอก เพิ่งจะเป็นคืนแรกในวันนี้ ในรอบปีวันนี้เมื่อคืนนี้ลมมันแรงมาก คืนก่อนเกิด ทะเลหมอก คืนเกิดทะเลลมโอ้โหนึกว่าฝนตกลม ลมแรง ดูช่วงตะวันขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ดูลมนะครับ ลมยังแรงเหมือนเดิม ตะวันขึ้นแล้ว แต่ลมก็ยังแรง เจอพายุ ถามหลวงพี่ที่เป็นคนดูแลวัดเมื่อกี้บอกเนี่ยไม่เพิ่งจะเป็นคืนแรกครับคืนนี้ ลมแรงมาก ห้องนี้ไม่นอนเลย <laughs> ได้เห็นแล้วว่า ที่นี่มันลมแรง มันดัง ยิ่งกว่าเสียงฝนอีกครับ ถ่าย ได้เหมือนกัน ได้มาเห็นน้ำเสียงดังเสียงไป ตรงโน้นนึงภูเขาเกิด เมฆ ตอนนี้รถเชฟเก็บของเรียบร้อยพร้อมกลับแล้วครับ ออกจากเขาพญาเดินธงครับ กลับบ้านเพราะมันแจ้งแล้วเมื่อคืนโอ้โห นึกว่าเสียงฝนตกเสียง แต่ไม่มีฟ้าร้องมีแต่เสียงลมรุ่มรุ่มรุ่มพอไผ่นี่ลู่เลย